ครับก็สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับช่องมิสเตอร์ชลวันนี้มิสเตอร์ชลก็ไปได้ต้น เอ่อเอื้องเทียนนะครับเอ่อเป็นเอื้องเทียนน้อยนะครับซึ่งก็ได้ลำมานะครับก็วันนี้ก็จะมาปลูกมาสาธิตการปลูกพวกเอื้องเทียนน้อยให้ให้ดูนะครับ ก็ไม้ตระกูลนี้ปลูกเลี้ยงไม่ยากครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูการปลูกเลี้ยงวิธีการปลูกกันเลยนะครับนี่ก็เป็นไม้ที่หั่นลำมานะครับสำหรับบางท่านนะครับปลูกกล้วยไม้เนี่ยกลัวว่าเขาจะตายเวลาปลูกใหม่ๆเนี่ยเวลาตัดรากตัดอะไรไม่ต้องไปกังวลเลยครับตัดได้เลย เวลาได้หน่อได้ลำมานะครับแล้วก็เรียกว่าตกแต่งหน่อตกแต่งรากเขาได้เลยตัดไม่ต้องไปกลัวเขาตายนะครับก็เวลาไปปลูกใส่เครื่องปลูกจะได้ปลูกง่ายนะครับก็เนี่ยฮะเช่นเดียวกันนี่ครับก็ตัดรากออกไปเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเขาแตกใหม่นะครับใช้น้ำยาของมิสเตอร์ชลกระตุ้นรากเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่ ส่วนลำนี้ครับได้มาสามต้นลำนี้ก็เรียกว่าตกแต่งรากเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเทคนิควิธีการปลูกกันเลย นะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็เรียกว่า นี่ครับมีกระถางแบบนี้จริงๆกระถางแบบนี้มันไม่ใช่กระถางปลูกกล้วยไม้หรอกครับแต่มีอะไรก็ใช้อันนั้นมิสเตอร์ชลเป็นคนง่ายๆนะครับเรียกว่าก็ต้องเจาะรูเข้าหน่อยเพราะเดี๋ยวเราจะแขวนลวดแขวนนะครับ ก็เจาะรูเข้าหน่อยครับหนึ่งรู ตักไอ้ลวดแขวนเรานี่แบบสาม สาม สามรูนะครับก็กะแบ่งระหว่างกลางให้ดีเจาะ นะครับเดี๋ยวจะได้แขวนลวด ลวดแขวนนะ ก็ทำอะไรให้มันง่ายๆฮะมีอะไรก็ใช้อันนั้นเอ่อเน้นย้ำบางทีปลูกกล้วยไม้เนี่ยมันมีหลายหลายอย่างบางท่านก็ปลูกเพื่องานอดิเรก บางท่านก็ปลูกเพื่อเป็นการค้า พักผ่อนหย่อนใจก็มีนะครับก็เจาะสามรูหนึ่ง สองและสามนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่จะต้องมีคือเช่นเดิมครับนี่มะพร้าวแช่น้ำ จะสังเกตเห็นว่าเวลามิตรชนสาธิตการทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องการปลูกกล้วยไม้เนี่ยไอ้เจ้ามะพร้าวแช่น้ำเนี่ยมีบทบาทมากนะครับเพราะว่ากล้วยไม้ส่วนใหญ่ก็จะต้องใช้ตัวนี้อ่ะทีนี้มาดูครับหลายๆท่านครับได้น้ำยามิสเตอร์ชลไปนะครับก็ไม่รู้ว่าใช้อย่างไรนะครับในการที่จะใช้กับกล้วยไม้เนี่ยก็จะฉีดกับกล้วยไม้ฉีดพ่นก็ได้นะครับหรือเวลาที่เราจะเริ่มปลูกครั้งแรกเนี่ยครับก็แช่โคนเขาเพื่อให้รากกระตุ้นเป็นการกระตุ้นรากเขาวิธีการก็คืออันนี้มิสเตอร์ชลเตรียมน้ำมาไม่ได้ซีเรียสหรอกครับประมาณหนึ่งลิตรกะกะเอานะครับ กะเอาว่างั้นเถอะนะครับประมาณหนึ่งลิตรก็ใช้น้ำยานี่ครับของมิสเตอร์ชลนะครับก็ตวงนะครับประมาณสัก เอ่อ พูดง่ายๆครับใช้ประมาณ หนึ่งซีซีนะครับกับน้ำหนึ่งลิตรก็นิดเดียวครับ เนี่ยครับแค่นี้ประมาณแค่นี้ใช้มากใช้น้อยอย่าไปซีเรียสครับก็ประมาณนี้นะครับก็เท มิสเตอร์ชลจะเทให้ดูนะครับเทใส่ไปนี้นี่เลยนะครับแค่นี้ฮะเทใส่ไปแล้วก็เขย่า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 ใช้ไม่ยากครับบางทีสอบถามมาจะใช้ยังไงโอ้โหบางคนเครียดใช้ไม่เป็นนะมันไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ยากขนาดนั้นครับก็แค่นี้เองแล้วก็เก็บไว้ใช้ประหยัดครับหนึ่งซีซีกับน้ำหนึ่งลิตรนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ่อ เอ่อมันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามผลกันส่วนเจ้าตัวนี้ครับนี่ครับเราก็แช่ไปเลยครับในน้ำหนึ่งซีซีแช่ไปเลยครับแช่เพื่อเป็นการกระตุ้นรากนะครับนี่ฮะ แช่ไปเลยครับจุ่มไปเลย เนี่ยฮะ ทำให้ดูนะจุ่มไปเลยแช่ไปเลยไม่ต้องไปกวนสนใจเนี่ยแช่ไปเลยนะ ก็เดี๋ยวเขาจะดูดขึ้นไปเราก็ตั้งทิ้งไว้ก่อนนะ แค่นี้ฮะ ตั้งทิ้งไว้รอส่วนตัวนี้เตรียมการเลยครับเอาละครับ เอ่อเราก็มาดูกันนะครับในการปลูกเขาไม่ได้ยากอะไรก็เช่นเดียวกันใช้กาบมะพร้าวเนี่ยฮะ คำนวณความสูงแล้วก็หั่นให้มันได้ความสูงใกล้เคียงกับที่เราจะใช้นะครับของกระถาง ก็จับมาม้วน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 นะฮะ เป็นลักษณะเช่นนี้นะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็ยัดเข้าไปนะฮะเนี่ย ยัดเข้าไปที่กระถาง จัดเก็บจัดระเบียบให้ดีเข้านี้ฮะ หลังจากนั้นก็ อ่ะเราแช่ไว้แล้วประมาณสักผ่านไปนะครับประมาณ เกือบสิบกว่านาทีนะครับก็เอาเนี่ยฮะเอา เอื้องเทียนน้อยของเรานะครับมาวางชุบเข้าไป ทีนี้ลักษณะการวางครับลักษณะการวางบนเครื่องปลูก เอ่อถ้าเราวางแบบนี้ฮะ การเจริญเติบโตของเขาเนี่ยเห็นไหมฮะเขาลำที่หนึ่งนี่ลำลูกลำที่สองเขาแตกมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยฮะดูใกล้ๆอีกทีครับลำนี้ลำที่หนึ่งนะครับเวลาเขาแตกหน่อใหม่เขาก็ออกตรงนี้มาเป็นลำที่สองนะครับแล้วนี่หน่อลูกเขาแอบแตกออกไปตรงนี้เขาจะเดินหน้าไปเรื่อยๆถ้าเขามีลูกต่อไปเขาโตไปเขาจะแตกตรงนี้ออกไปอีกนะฮะเป็นลักษณะเช่นนี้เพราะฉะนั้นการปลูกก็คือจะต้องล้ำมาทางฝั่งนี้ฮะ เพื่อเพื่อถ้าปลูกอย่างนี้ปุ๊บปรากฏว่าเขาโตแล้วเขาตกกระถางเวลาเราแขวนกระถางมันก็จะเอียงหนักแนวโน้มไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ปลูกแบบนี้นะฮะเอาไม้ ปัก ฉับเข้าไป นี่ครับ ไม้ปักฉับเข้าไปนะฮะแล้วหลังจากนั้น ใช้อันเดิมครับเครื่องมือหากินมิตรชน สาย cable tie รัดเลย นะฮะ นี่ครับ รัดเขากับ ไม้ที่เรายึดนะครับ ดึงเลยครับ นี่ครับ เท่านี้แหละครับ เป็นอันเสร็จพิธีทำยากไหมครับ แค่นี้ครับเราก็จะได้ เอื้องเทียนน้อยนะครับเดี๋ยวรากเขาจะเติบโตครับก็สำหรับวันนี้ก็เรียกว่ามาปลูกกันสามต้นนะครับก็เดี๋ยว เอ่อ ก็ไปแขวนไว้นะครับก็ไม่ได้ยากอะไรครับก็ทำเหมือนกันเลยนะ ก็สามต้นครับวันนี้ได้สามกระถาง ก็ เสร็จเรียบร้อยก็ดึงสาย cable tie ให้ตึง นะ รัดเอาไว้ จะสังเกตเห็นว่ามิตรชลชอบใช้มากไอ้สาย cable tie หาเป็นเครื่องมือหากินมิสเตอร์ชลเลยตัดครับ ชับเข้าไป จบแล้วครับได้สามกระถาง หลังจากนั้นเราก็ใช้ลวดแขวนครับร้อยรูนะครับตามที่เราเจาะเอาไว้นะครับ รูแรกครับ ร้อยเข้าไป บีบซะ นะ รูที่สองครับ ครับ รูที่สามครับ นี่ครับ เอาละครับ ทีนี้เราก็ได้ เอื้องเทียนน้อยหนึ่งกระถางนะครับนี่ฮะ ก็เอาไปแขวนไว้นะครับเดี๋ยวเราเรามาตามผลกันว่า เอ่อกี่วันรากจะเดิน
ใน อี พี หน้าครับครับข้อมูลเพิ่มเติมครับเกี่ยวกับเจ้าเอื้องเทียนนะครับซึ่งก็จัดอยู่ในตระกูล Coelogyne นะครับซึ่งที่เราเห็นกันบ่อยๆที่มิตรชลนำมาเสนอเนี่ยครับ กับสายตาท่านผู้ชมเนี่ย ก็ได้แก่เจ้า Coelogyne pandurata นะครับกับเจ้า Coelogyne สายพันธุ์ไทยก็คือเจ้าตัวนี้ คนไทยก็มักจะเรียกกันว่าเอื้องเทียนน้อยนะครับดอกสวยทั้งสองตัวเลยนะครับแล้วก็ออกดอกในช่วง เ เดือนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ขณะนี้ก็ยังมีดอกทยอยแทงช่อนะครับออกมาเรื่อยๆนะครับจริงๆแล้ว อีกตัวหนึ่งที่ผมลืมกล่าวถึงก็คือเจ้าสายเสิร์ชนะครับก็คือเป็นสายพันธุ์ตระกูลเดียวกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็เป็นการสาธิตการปลูกนะครับวิธีการปลูก Coelogyne หรือว่าตระกูลเอื้องเทียนนะครับก็แต่เพียงเท่านี้ครับหวังว่าแฟนๆท่านผู้ชมที่ติดตามช่องมิสเตอร์ชลคงจะ ได้อะไรไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับลองหัดไปทำไปปลูกกันจริงๆแล้วการปลูกกล้วยไม้ไม่ใช่เรื่องยากครับลงมือทำเท่านั้นเองนะครับก็ ก่อนจากกันครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับจะได้ ไม่พลาดคลิปดีๆที่มิสเตอร์ชลนำเสนอ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ